สวัสดีค่ะ มาพบกับมายาอีกนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ มายาก็จะ มาแชร์นะคะ เรื่องราวนะคะ <laughs> เรื่องราวของจังหวัดก็คือรัฐที่มายาอยู่นะรัฐคิวเบกซึ่งเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านก็นะคะมีคำถาม ถามเข้ามากันเยอะนะคะ ว่า แคนาดาเนี่ย เขาพูดภาษาอะไรกันแน่นะ เพราะว่าใน บางคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆบางท่านก็จะได้ยิน พูดฝรั่งเศสกันนะ แล้วบางครั้งสำเนียงก็จะไม่เหมือนฝรั่งเศสของประเทศฝรั่งเศสเนาะ ก็คือคนฝรั่งเศสที่นี่นะคะ เขา เป็นนะคะชาติกำเนิดของเขาก็คือฝรั่งเศสจาก ประเทศฝรั่งเศส100%นะคะ เพียงแต่ว่าเขา ยังไงอะเหมือนกับว่านักล่าอาณานิคมนะคะ ก็คือว่า มาเจอประเทศแคนาดานะคะ ก็คือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะคะ ชาวฝรั่งเศสนะคะ เป็นผู้บุกเบิกแคนาดานะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็อังกฤษนะคะ อังกฤษก็นะคะ มาตีนะคะ มาตีกับฝรั่งเศสนะคะ เพื่อที่จะแย่งอาณานิคมไปนะคะ ก็คือตีกันไปตีกันมาก็คือสรุป ฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสที่นี่นะคะ ก็คือแพ้ค่ะ ก็คือเราก็เสียอาณานิคมอื่นๆไปให้กับ ชาวอังกฤษนะคะ แต่ว่าอังกฤษเนี่ยอยากจะได้รัฐนี้มากนะคะ เพราะว่า หนึ่งก็คือ มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะที่รัฐอื่น ๆ ไม่มีนะคะ หรือจะเรียกว่าเป็นแบบว่า นะคะรัฐแบบรัฐทำเงินหรือบ่อเงินบ่อทองเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือ แหล่งน้ำ แล้วก็แร่ธาตุทางธรรมชาติ แล้วก็หลาย ๆ อย่างค่ะที่ว่ารัฐอื่น ๆ ไม่มีนะคะ แต่ว่าที่นี่มีนะคะ ก็คืออังกฤษเขาก็อยากได้ แต่ว่าเขาตีเมืองไม่ได้ค่ะตีเมืองไม่สำเร็จก็เลยไม่ได้ครอบครองนะคะ คือเบกก็มีป้อมปราการล้อมรอบปืนใหญ่ยิงต่อสู้กับอังกฤษชงเชงชงเชง ก็รักษาเมืองไว้ได้นะคะเขาก็เลยทำมาแบบสนธิสัญญากันนะว่า โอเค ถ้าเกิดอยาก จะได้ อาณานิคมอื่นๆ ก็เอาไปซะ แต่ตรงนี้ ห้ามยุ่งนะคะ ก็คือรัฐคิวเบกเนี่ยจะใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ 3 เท่านะคะ นี่คือเหตุผลที่ว่า บางทีแบบว่ามายารู้จักคนไทย แล้วไม่สามารถที่จะ ไปหาเขาได้ เพราะว่ารัฐ จังหวัดหนึ่งนะคะ ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 3 เท่านะคะเพื่อนๆ ไกลมาก แล้วก็เป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดานะคะคิวเบกนี่คือเหตุผลว่าทำไมอังกฤษอยากได้คิวเบกมากนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถตีเมืองคิวเบกแตกนะคะ เนี่ยค่ะคือเหตุผลที่ว่า ระหว่างคนอังกฤษนะคะ กับฝรั่งเศส บางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันนะพูดง่ายๆเลย เขา แม้แต่วันชาตินะคะวันชาติ ของแคนาดาคือวันที่1กรกฎาคมใช่ไหมแต่ว่า คนที่นี่เขาไม่ค่อยฉลองกันนะคะเขาไม่ฉลองนะคะ เขาจะฉลองวันชาติของเขาคือวันที่24นะคะมิถุนายนนะคะเขาจะแบบสนุกสนานมีปาร์ตี้รื่นเริงใหญ่โตมโหฬารทุกที่นะคะในคิวเบกอะไรแบบเนี้ย แต่ยกเว้นวันชาติแคนาดาเขาจะไม่ค่อยอะไรเขาแค่ว่าหยุดอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ฉลองอะไรกันนะคะไม่ค่อยมีฉลองอะไร เพราะว่า จะให้เขาบอกว่าภูมิใจว่าฉันรักแคนาดาหรืออะไรบอกเลยนะคะ คนที่นี่ไม่พูดแล้วถ้าเกิดว่าคุณพูดคุณจะเป็นอะไรที่แตกต่าง คุณจะเป็นอะไรที่แตกต่าง ก็เขาจะเป็นแบบเหมือนชาตินิยมอะค่ะแล้วก็ป้ายทะเบียนรถเขานะคะเขาจะ มีคำว่านะคะ Je me souviens นะคะก็คือฉันยังจำได้ก็คือให้คนฝรั่งเศสที่นี่ทุกๆคน จำและระลึกไว้เสมอว่าพวกเขาคือใคร นะคะอย่าลืมอดีตว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นนะว่าเราเคยถูกล่าอาณานิคมแล้วก็โดนนะคะอังกฤษมาแย่งพื้นที่ไปนะคะ ก็คือว่านี่คือเหตุผลนะคะ บางท่านอาจจะว่าที่นี่แบบเคยขอแยกออกจากแคนาดาก็ไม่ต่างอะไรจากภาคใต้ก็คือซึ่งต่างกันสิ้นเชิงนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนมาบุกเบิกประเทศและโดนแย่งไปนะคะซึ่งแตกต่างกันนะคะซึ่งแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ สมัยก่อนเนี่ยอังกฤษก็คือก็ยังแบบ เขาสู้รบกันมาหลายปีนะคะสมัยก่อนเมื่อ 200-300 300 ปีกว่าๆที่แล้วนะคะเขาก็สู้กันนะคะเพื่อที่จะเอาที่นี่เอารัฐนี้นะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไป ก็เนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่นี่เขา ไม่ได้มีความภาคภูมิใจว่าเขาแบบว่ารวมตัวเป็นแคนาดาแล้วโอเคเขาก็โอเคแต่ว่าจะให้เขาแบบพูดเต็มปาก เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ค่ะว่าเขารักแบบเต็มใจแบบว่าแบบเต็มใจว่ารักแคนาดาหรืออะไรนะคะบอกไปเลย เขาแบบแต่ถ้าให้พูดว่าเขารักคิวเบกนะคะ รักเนี่ยเขาพูดได้เต็มปาก 100% ว่าเขารักนะคะ แล้วก็ ขนบธรรมเนียมประเพณีหลายๆอย่างเราก็จะไม่เหมือนกับ จังหวัดอื่นๆในแคนาดานะคะซึ่งแตกต่างเพราะว่าที่นี่จะ ประเพณีขนบธรรมเนียมอะไรเนี่ยก็จะเหมือนของ ที่ปารีสจะมากกว่านะประเทศฝรั่งเศสนะคะหลายๆอย่างแต่ก็มีบางอย่างนะคะ ที่นะคะ ไม่เหมือนนะคะไม่เหมือนซะ 100% เพราะตอนนี้ก็คือว่ารุ่นใหม่นี่ก็จะมีการผสมผสานระหว่างอเมริกันนะคะอเมริกัน นะ หลายๆอย่างที่เราผสมอเมริกันแม้แต่คำบางคำแล้วก็มีอเมริกันนะคะมาผสมด้วยนะคะเวลาพูด ก็เนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมคำบางคำของคนที่นี่ฝรั่งเศสถึงไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า สำเนียงมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ ก็เหมือนกับคนอังกฤษนะคะ เขาก็มาจากอังกฤษดั้งเดิมนะคะ เขายังไม่มีสำเนียงของคนประเทศอังกฤษเลยนะคะ และคนที่นี่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีสำเนียงเมื่อไหร่ เขาจะถามคุณทันทีเลยค่ะว่า คุณมาจากไหน <laughs> เพราะว่าคุณไม่ใช่สำเนียงคือเบก เขาจะรู้เลย ถึงแม้แต่คุณจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้ แต่ถ้าคุณไม่มีสำเนียงคนคือเบก เขาก็จะรู้เลยว่าคุณไม่ใช่คนคือเบก 100%นะคะ ถามว่าคนที่นี่เกลียดคนอังกฤษไหม เขาไม่เกลียดอะค่ะ แต่รู้สึกว่าคนอังกฤษจะไม่ชอบขี้หน้าที่นี่มากนะคะ เนื่องจากว่าเราแตกต่าง เรามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่าง ซึ่งอาจจะเกิดมาจากว่าสนธิสัญญาที่เขาทำกันในสมัยก่อนนะคะ ในสมัยยุคล่าอาณานิคมนะคะ ว่า ก็คืออยากจะได้จังหวัดอื่น ๆ ไปก็เอาไป แต่ว่ากฎหมายและอะไรหลาย ๆ อย่างในบางอย่างเขาขอที่จะแบบว่าตัดสินเองหรืออะไรเองก็คือณปัจจุบันนี้ก็คือกฎหมายบางอย่างเนี่ยก็คือเราที่นี่นะคะ จะไม่เหมือนกับที่อื่น ทุกอย่างนะคะ จะไม่เหมือนนะคะ โดยเฉพาะกฎหมาย human right นะคะ หลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าที่นี่สามารถที่จะแบบว่าออกกฎหมายร่างกฎหมายเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีนะคะ เพราะว่าเขาก็มีรัฐมนตรีของเขาในจังหวัดนะคะที่สามารถที่จะร่างกฎหมายและบังคับใช้ได้ในคนที่นี่นะคะ บางคนก็ว่า <laughs> คนที่นี่เป็นเหมือนกับว่าอะไรนะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆฮิตเลอร์อะไรแต่ไม่ใช่นะคะเขา เหมือนกับว่าเขาแบบรักแบบความเป็นชาตินิยมอะไรของเขาเนี่ยค่ะ ก็เลยแบบว่ามันแบบไม่ใช่แบบยุคใหม่หรือว่าฟรีสไตล์อะไรเหมือนรัฐอื่นๆเนาะเราก็เลยแบบว่าโดนหลายๆหลายๆจังหวัด เพื่อนบ้าน ก็คือว่าจังหวัดอื่นๆก็คือไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าเท่าไหร่ <laughs> ก็คือว่ามีอะไรที่แบบแตกต่างที่ไม่เหมือนนะคะ ก็ ยังไงอะบรรพบุรุษของเขาก็คือบอกลูกหลานเขามานะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงแตกต่างจากพวกเขาเพราะอะไรเขาก็เล่าประวัติศาสตร์นะคะ ให้ลูกหลานเขาฟังนะ เขาก็เลยแบบว่าเกิดการแบบฝังใจนะคะ ว่า เมื่อสมัยก่อนมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบให้คือว่าทำนองว่าอย่าลืมกำพืชตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน แล้วเพราะอะไรเราถึงมาเป็นแบบนี้หรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เคยแบบขอแยกนะคะ ดินแดนแต่ไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากว่า มีแบบว่านะนายทุนนะ เขาก็แบบมีการแบบว่าจ้างพวกที่อพยพนะคะ อพยพมาอยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะ ให้แบบไง อพยพมาอยู่ที่คิวเบกอะเอาง่ายๆ ให้โหวตไม่ให้แยกประเทศนะคะไม่ให้แยกประเทศนะคะแล้วก็มีการโฆษณาชวนเชื่อ ออกสื่อออกทางเว็บไซต์อะไรก็คือแบบนะ เพราะฉะนั้นก็คือบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆไปอ่านทางเว็บไซต์อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะบอกไว้เลยถ้าเกิดว่า อยากรู้เรื่องจริงทุกๆอย่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตอนที่เขาอยากจะขอแบบว่านะแยกดินแดนเพราะอะไรหรืออะไรไงต้องถามคนเฒ่าคนแก่นะคะคนเฒ่าคนแก่สมัยรุ่นนะคะ แบบว่ารุ่นยายของสามีมายาเนี่ยเขาก็จะรู้เพราะว่า ปู่ย่าตายายเขาก็เล่าให้ฟังอะไรแบบนี้นะ ก็ยายของสามีมายาก็ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยอายุ90กว่านะคะ ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว <laughs> ก็มายาก็ได้ฟังเรื่องราวนะคะก็นี่คือเป็นเหตุผลที่ทำไมคนที่นี่เขาแบบ แตกต่างนะคะแตกต่าง แล้วเวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาก็ไม่ไปจับมือกันนะเขาไม่จับมือกันนะเขาจะใช้แก้มชนกันแบบจูบอะใช้ปากจูบจุ๊บๆเลยแหละบางทีอะแล้วก็ถ้าเกิดสนิทกันมากนะคะในกรณีถ้าเกิดสนิทกันมากแต่ว่าถ้าเกิดเจอกันโดยที่แบบไม่ได้สนิทกันมากก็ใช้แก้มชนกันอะไรแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนสาวๆท่านใดที่มาย้ายมาอยู่แล้วอยู่นะคะสาวฝรั่งท่านใดที่แบบมาที่นี่แล้วบางทีอาจจะไม่คุ้นเคยแบบอุ๊ยอะไรเนี่ยมาหอมแก้มฉันมาเอาแก้มมาชนจุ๊บๆอะไรแบบนี้ไม่ชินอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างค่ะจะให้พูดเข้าข้างคนที่นี่ ก็ไม่ได้จะให้พูดเข้าข้างคนอังกฤษก็ไม่ได้นะคะ ในส่วนตัวของมายานะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง นะคะคือคนที่นี่เขาก็ความเห็นไม่ตรงกันกับคนอังกฤษ คนอังกฤษก็ความเห็นไม่ตรงกับที่นี่นะคะต่างคนต่างก็ว่า เขาดีอะอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะว่าอุ้ยเพราะมึงไงอย่างเงี้ยกูก็เกลียดมึงเพราะเหตุเนี้ยอ๋อกูเกลียดมึงก็เพราะเหตุนี้ไอ้ต่างคนต่างแบบละเหมือนสาดน้ำใส่กันนะคะเพื่อนๆแต่ที่รู้ๆก็คือว่าคนที่นี่โดนลุกลานนะคะโดนลุกลานแย่งอาณาเขตไปนะแย่งก็คือเอาไปแทบหมดอะค่ะโดนอังกฤษเอาไปแทบหมดอะค่ะ ก็คือว่าไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะว่าทำไมเหลือแค่พื้นที่คิวเบกที่เดียวนะคะจังหวัดเดียวที่พูดฝรั่งเศสเนี่ยค่ะก็คือนี่คือเหตุผล หลายๆอย่างที่นี่ค่าครองชีพก็จะต่ำกว่านะคะเนื่องจากสนธิสัญญาที่ก็ทำกันไว้ ค่าครองชีพต่ำกว่าแต่จ่ายภาษีแพง <laughs> แล้วก็ บ้านก็ราคาถูกกว่าจังหวัดอื่นๆนะคะ แล้วก็เรามีอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็โดยเฉพาะนะคะ ธุรกิจเมเปิลซีรัปนะคะ ที่นี่นะคะ เพื่อนๆคงจะ เคยเห็นนะคะ Canadian Maple Syrup ที่คิวเบกเนี่ยก็นะคะมากกว่า 85% นะคะที่ทำเมเปิลซีรัปเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะคะเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดนะคะเมเปิลซีรัปที่ขายทั่วโลกนะคะก็คือที่คิวเบกนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องการทำเครื่องบินนะคะ การโทรคมนาคมนะคะ เกี่ยวกับเหมืองแร่ธรรมชาติ ไฟฟ้าหรืออะไรนะคะ ที่นี่ก็คือว่าเขาจะมีพร้อมหมดอะค่ะ หรือ อาจจะเรียกว่าเป็นจังหวัดที่มั่งคั่งทางเศรษฐกิจเลยก็ได้นะคะ โดยเฉพาะมอนทรีออลนะคะ พวกเนี้ย ก็นี่คือเหตุผลที่ว่าเขาไม่อยากให้รัฐนี้แยกตัวออกจากแคนาดานะคะ นี่คือเหตุผลหลักๆ ไม่ใช่ว่าเขาอาลัยอาวรณ์หรอกค่ะ เขาอาลัยอาวรณ์สิ่งที่เรามีมากกว่านะคะ สิ่งที่ จังหวัดนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะเสียผลประโยชน์ไปถ้าเกิดว่าเราแยกตัวออกไปแล้ว เพราะว่าเราผลิตไฟฟ้าเองนะคะ แล้วก็ส่งไปขายที่อเมริกาอะไรแบบนี้ด้วย มีแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำจืดนะคะ ที่มาจากทางขั้วโลกเหนือ แล้วก็ มีแบบว่า ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สามารถเดินเรือออกไปมหาสมุทรได้นะคะ เพราะเหตุนี้ก็คือ เขาก็เลยนะคะ ไม่อยากให้เราแยกออกไปนะคะไม่อยากให้ คิวเบกแยกออกไปนะคะ แล้วใครที่จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ลงทะเบียนประชากร นะคะ เราก็ไม่ใช่คนคิวเบก100%นะคะ อย่างมายามาอยู่นี่มายาต้องลงทะเบียนประชากรนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่งงาน จดทะเบียนสมรสปั๊บ และย้ายมาอยู่นะคะ ได้ PR หรือได้ว่าอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่ลงทะเบียนนะคะ เราก็จะไม่ได้เป็นคนคิวเบกนะคะ เราก็เป็น แค่คน ถ้าเกิดมายาไม่ลงทะเบียนมายาก็จะเป็นแค่ประชากรของแคนาดานะคะ มายาก็ยังไม่ใช่ประชากรคิวเบก100%นะคะ เพราะการที่จะเป็นประชากรคิวเบก100%มายาต้องเอาใบเกิด เอาอะไรต่างๆของมายามาลงทะเบียนที่นี่นะคะ เพื่อให้ระบบทุกอย่างเนี่ย มันลิงก์นะคะแล้วก็ ใส่ข้อมูลมายาเข้าไปอ่ะโอเคว่ามายาได้ register นะ ตัวมายาให้เป็นคนที่นี่ก็คือสามีเป็นคนทำให้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งแกรับราชการด้วยแกก็ต้องทำนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ทำเขาแต่งงานแล้วเขาก็มาอยู่เลยขอ PR แล้วก็อะไรเงี้ยเขาก็มาอยู่เลยนะ เพื่อนๆบางท่านก็สงสัยมายาอยู่นี่มานานเท่าไหร่มายาอยู่นี่มา14 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้สัญชาติมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะคิวเบกเขาก็นะคะ เวลา ใครที่มานะคะ นักท่องเที่ยวหรือว่า จังหวัดอื่นๆที่เขา มาเที่ยวนะมาเที่ยวที่คิวเบกนะคะ เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนไปต่างประเทศนะคะ มันเป็นอะไรที่แตกต่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี ความรู้เรื่องพื้นฐานการพูดภาษาฝรั่งเศส หรือว่าอ่าน ภาษาฝรั่งเศสมาก่อนนะคะ คุณก็อาจจะหลงได้นะคะ เพราะว่าป้ายทุกป้ายนะคะ เราจะไม่มีภาษาอังกฤษนะคะ จะมีแต่เป็นภาษาฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือข้อได้เปรียบของคนที่นี่ก็คือเวลาเขาออกนอกจังหวัดเนี่ย เขาสามารถอ่านได้ เขาสามารถอ่านได้แล้วก็เข้าใจว่าถนนนี้ชื่ออะไร แต่ข้อเสียเปรียบของคนที่มาที่นี่ก็คือเขาไม่เข้าใจเลยว่า มันหมายถึงอะไร แล้วก็สัญลักษณ์ ต่างๆ มันก็แตกต่างกันไป เนื่องจากที่นี่มันมีสัตว์เยอะนะคะ ก็มีแบบสัญลักษณ์ระวังสัตว์ แล้วก็มีแบบ มีเหว มีอะไรแบบนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ว่า แตกต่างไปจากรัฐอื่นๆนะคะ แล้วป้ายของเราเนี่ยแบบมันสีก็ไม่เหมือนกับ จังหวัดอื่นๆ จังหวัดอื่นก็จะเป็นสีแบบนะป้ายบอกทางจะเป็นสีแบบ ฟ้าๆอะไรแบบนี้นะ แต่ที่นี่สีออกเขียวหรืออะไรเงี้ย มันก็มีหลายๆอย่างนะที่แบบแตกต่างกันไป วัฒนธรรมหลายๆอย่าง แม้แต่เรื่องการแต่งตัวนะคะ คนที่นี่เขาจะแบบว่า เขาจะชอบแต่งตัวกันนะคะเพื่อนๆ เขาแบบ ยังไงแบบว่าต้องดูสวยไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะคนแก่คนเฒ่ายังไงเขาต้องแบบขอดูสวยไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย เนื่องจาก ยังนะคะ ยังแบบว่าติดประเพณีเรื่องการแต่งตัวแฟชั่นมาจาก ปารีสนะคะ ก็ต้องดูดีไปก่อน ไม่ว่าจะหน้าผมอะไรก็ต้องแบบดูดีไว้ก่อนนะคะคุณจะออกไปนอกบ้าน แค่แบบว่าแป๊บๆประดีประดาวตามห้างร้านคุณก็ต้องดูดีไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คันจะแบบว่าไปแล้วแบบว่าไม่แต่งตัวให้ดูดีเนี่ย ก็จะถูกคนมองนะคะ ว่าเราเนี่ยไม่ให้เกียรติสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวให้ดูดีนะคะ ให้ดูดีหน่อย ไม่ใช่แบบว่าเป็นผีบ้าออกไปเลยอะไรแบบนี้ แล้วเวลาแต่งตัวเนี่ย เราต้องแต่งตัวให้เข้ากันด้วยนะคะ ให้เข้ากับชุดด้วย ไม่ใช่ว่านึกอยากใส่อะไรก็ใส่ที่มันไม่เข้ากัน คุณจะโดนมองในลักษณะที่แบบ อุ๊ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้แปลกประหลาดอะไรแบบนี้ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถามว่าเขาดูถูกไหม ไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยชิน แต่อาจจะว่าด้วยนิสัย ประเพณีที่เขาเคยแบบว่า จากบรรพบุรุษเขามาเนาะ ว่า ผู้ดี ฝรั่งเศส หรือเมืองฝรั่งเศสเขาชอบแต่งตัวกันแฟชั่นอะไรยังไง เขาก็ยังติดมาด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกแบบอีกแนวหนึ่งนะคะ ที่แปลกๆ ก็มีหลายอย่างค่ะ ที่แบบว่าคนจังหวัดอื่นที่เข้ามานะคะ คนอังกฤษ ที่พูดภาษาอังกฤษนะ จังหวัดอื่นเข้ามาที่นี่เขาก็จะเป็นอะไรที่แบบแปลก บางคนก็ไม่ชอบไม่อยากมา เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่เหมือนแบบ มัน ไม่มีความอบอุ่น ไม่รู้สึกว่า แม้เขาจะมาย้ายมาอยู่นะคะ ย้ายมาอยู่เป็น5ปี6ปี เขาก็ ไม่รู้สึกว่าเขา อบอุ่นนะคะเพราะว่าเหมือนกับไม่ได้รับการต้อนรับหรืออะไรยังไง เพราะว่าคนที่นี่เขายังไงอะถ้าเกิดว่าคุณพูดอังกฤษนะ พูดอังกฤษเนี่ยเขาไม่พูดด้วยนะไม่ค่อยพูดด้วย เขาไม่ค่อยพูดด้วยหรือไม่นั้นเขาก็เดินหนีไปเลย <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่เวลาคุณไปถามทางแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษกับเขาเนี่ย เขาก็ ไม่ตอบคุณหรอกเขาบางทีเขาก็เดินหนีไปเลย เดินหนีไปเลยอะไรเงี้ยเดินหนีไปดื้อๆเลยอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้นะเพราะเขา ไม่รู้จะตอบยังไงเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วเขาฟังคุณไม่เข้าใจด้วยเขาก็เดินหนีไปเลยเนี่ยบางที ใครที่โทรศัพท์มาขายของให้มายานะ มายาจะถามเขาเลยนะว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหม <laughs> เท่านั้นแหละค่ะวางสายนี่ค่ะเป็นวิธีที่ว่าไม่ต้องฟังอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องมาฟังการโฆษณาขายสินค้ามายาก็จะใช้วิธีนี้นะคะ พูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะแต่มายาก็พูดเป็นภาษา ฝรั่งเศสกับเขาเขาก็งงเหมือนกันนะ มีบางครั้งก็มีการย้อนมายาด้วยไหนบอกว่าพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้แล้วทำไมตอบคำถามได้ทำไมถามฉันเป็นภาษา ฝรั่งเศสได้ว่าฉันพูดภาษา อังกฤษได้ไหม <laughs> บางทีเขาก็ถามย้อนมีการถามย้อนด้วยนะคะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็นะคะคลิปนี้ก็นะคะมาไขปัญหา คลายใจสงสัยของแคลงใจไม่ใช่คลายใจแคลงใจนะคะสงสัยนะคะของเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆนะว่าทำไมที่นี่พูดภาษาฝรั่งเศสทำไมภาษาฝรั่งเศสมันไม่เห็นเหมือนฝรั่งเศสที่ปารีสก็คือ ระยะเวลามันก็เปลี่ยนไปเนาะอะไรมันก็เปลี่ยนสำเนียงก็เปลี่ยนขนาดคนอังกฤษที่แคนาดานะคะลากเหง้าเข้ามาจากนะคะบรรพบุรุษของเขาเองเป็นคนนะคะเป็นคนอังกฤษประเทศอังกฤษเขาก็ยังไม่มีสำเนียงอังกฤษเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเอกสารทางราชการนะคะก็คือที่นี่เขาจะบังคับให้หน่วยงานนะคะ ราชการ ทุกหน่วยงานในคิวเบกนะคะ ใช้ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ในเอกสารเนี่ยเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นว่าถ้าเกิดว่าคุณ ไม่สามารถที่จะเข้าใจหรืออ่านภาษาฝรั่งเศสได้เขาไม่สนใจอะค่ะไม่สนใจ คุณก็ต้องไปแปลเอาเองหรือไปหาล่ามมาเองไปหาใครก็ได้ที่อ่านภาษาฝรั่งเศสออกแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษให้คุณ หรือนอกจากว่า นะบางหน่วยงานเขาก็อาจจะมีให้คุณนะคะแต่คุณต้องเลือกระหว่างว่าฝรั่งเศสหรืออังกฤษนะคะเขาจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะที่อื่นนะเอกสารบางอย่างเขาจะมีกำกับไปเลยทั้ง ฝรั่งเศสและอังกฤษนะก็คือว่าจะมีฝรั่งเศสแถวหนึ่งอังกฤษแถวหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเขาจะมีนะคะเขาจะมีแบบนี้นะคะคือว่า ให้มีทั้งสองภาษาอยู่ในเอกสารแผ่นเดียวกันแต่ที่นี่แล้วส่วนมากนะคะจะเป็นแบบว่า ฝรั่งเศสอย่างเดียว <laughs> ฝรั่งเศสอย่างเดียวนะคะนอกจากว่าบางหน่วยงานเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบ มันเป็นอะไรที่แตกต่างค่ะ ก็เลยแบบว่าหลายๆคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ค่อยมีความสุขกันเท่าไหร่นักนะ เพราะเขา รู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นตัวประหลาดในสายตาของคนที่นี่นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ส่วนคนที่นี่ส่วนมากนะเขาไม่ค่อยย้ายไปอยู่ ที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขารักที่นี่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเหตุผลหลักๆด้วยก็คือว่าเขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ แล้วบางคนเนี่ยก็คือแบบว่าเขาไม่ค่อยเดินทางไปไหนเท่าไหร่นะ เขาก็อยู่ที่นี่ <laughs> เขาก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่แต่ในจังหวัดอะค่ะ ว่างั้นเถอะ ไม่ได้เดินทางออกนอกจังหวัดเลยก็มีนะคะ เพราะเวลาเดินทางออกนอกจังหวัดเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ เหมือนกับเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ <laughs> เพราะว่ามันแคนาดาเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยนะคะ แล้วมายาเนี่ยพูด ภาษาอะไรบ้าง มายาก็นะคะ พูดฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทย <laughs> ส่วนภาษาอังกฤษ เนี่ยก็คือ มายาพูดภาษาอังกฤษ นะคะ เป็นหลักนะ พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักที่นี่นะคะ พูดกันในครอบครัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปครอบครัวฝ่ายสามีก็คือแม่ย่าหรือว่าน้องสาวน้องชายของสามีนะคะ ก็พูดฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าในบ้านนะคะ ก็จะพูดสองภาษานะคะ ฝรั่งเศสอังกฤษนะคะ บางทีแบบว่า สามีลูกเลี้ยงคุยกันพูดกันเป็นภาษาฝรั่งเศสถามมายาหรืออะไรไง มายาตอบเป็นภาษาอังกฤษก็คือพวกเขาก็คือ เข้าใจเราเข้าใจค่ะ บางทีแบบว่าก็แบบว่ามีการเกิดอาการงงนะคะ เพราะว่าเราแบบว่าไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไร เพื่อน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 ของมายาส่วนมากนะคะ เขาพูดภาษาอังกฤษพูดได้ทั้งสองภาษาค่ะ เพราะ ปกติแล้วจะแบบว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนสามีนะคะ เขาจะรับราชการแล้ว ก็จะถูกบังคับให้ไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะพวกนี้ เพราะว่าต้องเดินทางออกนอกประเทศบ่อยๆ ก็คือเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมสามีมายาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ เพราะว่าต้องไปเรียนนะคะ พอรับราชการเนี่ยเขารู้ว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยเขาต้องส่งตัวไปเรียนนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการแบบโยกย้าย ไปประจำจังหวัดนู้นประจำจังหวัดนี้นะคะ แล้วก็เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ อะไรแบบนี้บ่อยๆ ก็จำเป็นนะคะ แม้แต่เมียทหารเองนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องไปเรียนด้วยนะคะ ส่วนมายาเนี่ยก็คือมานี่ก็เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ มายาก็ไปเรียนภาษาฝรั่งเศส3ปี 3ปีเนี่ยถามว่าจบไหม ไม่จบค่ะเพื่อนๆ มายาจบแค่ เพราะปกติมันต้องเรียน6ปี มายาจบแค่แบบว่าไง แบบขั้นแรก มันต้องเรียนอีก3ปีถึงจะจบอีกขั้นหนึ่งขั้น advance นะคะ ก็มายาก็จะได้แบบว่าพื้นฐานมานะคะ แต่มายาสามารถใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดจะนำไปใช้ในภาษาราชการนะคะ บางทีแบบว่ามันพวกแกรมมาหรืออะไรนะคะ มันก็ยังแบบมีตีกันนะคะ <laughs> ตีกันเนื่องจากว่า คนที่นี่นะคะเขาแปลกอย่างหนึ่งนะเขา ภาษาเขาเหมือนภาษาพ่อขุนรามนะคะ ก็ไม่เชิงไงก็คือเหมือนคนไทยอ่ะเวลาเราจะพูดคำว่ากินข้าว เราก็พูดกินข้าวใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดจะให้สุภาพหน่อยก็ต้องแบบว่ารับประทานข้าวอะไรแบบเนี้ยกินข้าวยัง รับประทานข้าวหรือยังคะอะไรเงี้ยทำนองเนี้ยนะก็จะแตกต่างกันเขาจะใช้ภาษาแบบบ้านๆมากกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าเป็น formal เป็นแบบว่า นะราชการหน่อยเขาจะพูดให้แบบสละสลวยนะคะคำเขาจะมีการแบบนะก็จะเป็นก็เนี่ยเป็นหลักๆเลยที่บางทีนะคนที่มา จากประเทศฝรั่งเศสเขาจะงงนะเวลามาเจอคนที่นี่สื่อสารกันเขางงกันเพราะส่วนมากเขาจะได้ยินแต่ภาษาที่เราใช้กันแบบบ้านๆนะแล้วก็จะไม่ค่อยได้ยินภาษาที่แบบเป็นแบบว่า formal นะคะเป็นภาษาแบบ ยังไงอะแบบฝรั่งเศสแบบราชการนะเป๊ะๆนะแต่ถามว่าเราพูดได้คนที่นี่เขาพูดได้คือว่าเขามีความสามารถพิเศษนะคะคือว่าเขาพูดได้ทั้งสองแบบนะคะจะเอาแบบบ้านๆเถื่อนๆหรือจะเอาแบบว่าสละสลวยนะคะ แบบผู้ดีราชการเขาพูดได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าในชีวิตประจำวันก็คือไม่ต้องสละสลวยก็เหมือนของเรานะคะเราก็ยังพูดกันแบบบ้านๆเลยใช่ไหมคะกินข้าวยังอ่ะให้มากินข้าวด้วยกันเราก็จะไม่พูดแบบ รับประทานข้าวหรือยังคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะในนี้ก็คือว่าเป็นการพูดแบบสุภาพนะคะแต่ว่าคนที่นี่เขาแบบพูดภาษาบ้านๆนะคะมันจะมีแบบเถื่อนๆมันก็มีนะคะอะไรทำนองนี้แบบ เขาก็มีแบบภาษาแบบว่าแสลงแบบว่าพูดแบบคำหยาบอะไรของเขานะที่แบบดูรุนแรงที่แบบคนที่นู่นมาฟังก็เอ้ยอะไรเนี่ย นะคนแบบประเทศฝรั่งเศส ภาษามันก็แบบมีแตกต่างกันหลายๆคำก็แบบจะไม่เหมือนกันเลยนะบางที มันก็แบบ แตกต่างอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> มายาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะก็แตกต่างสำเนียงก็ไม่เหมือนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ฝรั่งเศสแล้วแบบว่าไม่คุ้นเคยนะแบบอาจจะดูว่าแบบว่ามันไม่เหมือนนะมันใช่ฝรั่งเศสหรือเปล่าทำไมพูดฝรั่งเศสแต่ทำไมสำเนียงเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย ก็นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาย้ายมาอยู่นานนะคะ ย้ายมาจากฝรั่งเศสแล้วอะไรหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปเนาะก็ประเพณีหลายๆอย่างมันก็ผสมผสานกันค่ะ ทั้งแบบว่าผสมผสานระหว่างประเพณีฝรั่งอังกฤษนะคะประเพณีของอเมริกันคือว่าหลายๆอย่างผสมผสานกันนะคะก็เลยทำให้แบบว่า ภาษาที่ใช้กันเนี่ยมันแบบไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่นะคะจะเป็นภาษาแบบบ้านๆผสมผสานนะคะคำบางคำก็จะแตกต่างกันไปนะคะก็นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ